เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง เราต้องเพิ่มความรักของเราให้มากขึ้น ผมจะ ทุกอย่างมันมีอยู่ห้าอย่างห้าอย่างนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการแต่งงาน เป้าหมายของการแต่งงานมีอยู่ห้าอย่าง หนึ่งในห้าก็คือ คนคนนั้นคู่ชีวิตของเราจะเป็นคู่ชีวิตบนโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ เราต้องเข้าใจว่าการแต่งงานเนี่ยคนคนนี้จะอยู่กับเราไม่ใช่แค่ดุนยาอย่างเดียวเราจะอยู่กับเขาในโลกอาคิเราะห์ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเพิ่มความรักกันและกัน และจะเพิ่มความรักเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากเราสองคนและจะตามใครเราต้องตามสุนนะห์ของท่านนบีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเวลาอยู่กับภรรยาในช่วงที่ภรรยานี่มาประจำเดือนนบีอยู่ที่ไหนนบีนอนบนตักภรรยาแล้วก็นบีอ่านอัลกุรอาน เราสามีมีไหมไม่มีรู้ว่าภรรยาของเราประจำเดือนไปไกลๆ แล้ววะมึงนี่ อัมมะละลุดดา นะบ่นี่กิตนบีจะพูดหวานนบีจะพูดหวานเพราะนบีเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาจากมาจากอะไรเนี่ยซี่โครงทางด้านซ้ายแล้วก็ติดกับหัวใจ เอาซี่โครงที่มัน gapo belok belok gapo panggil belok Eh ni belok hmm tahu belok lah eh ซี่โครงเหาะ belok นะ แล้วเราจะดัด สิ่งที่เป็นแบบนี้แหละจะดัดให้มันตรงเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา จะใช้น้ำเสียงที่โหดไม่ได้ สามีไม่ได้อัลลอฮุร็อบบีวันนี้เนี่ยพี่น้อง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในในสังคมมุสลิมของเราเนี่ย การหย่ากันเยอะมากเพราะอะไรเพราะความรักไม่มี ความรักไม่มี Sebab itulah kita kena tanya kasih sayang banyak. Kita kena faham. ผู้ชายต้องเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ย เป็นคนยังไง Lepas tu kena ajar ต้องสอนทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างสอนแล้วไม่ฟัง สอนแล้วไม่ฟังแล้วจะทำยังไงสอนแล้วไม่ฟังอย่าให้เงิน นี่อิสลามสอน สอนแล้วไม่ฟังสมมุติว่า เด็กเด็กจะไปไหนต้องบอกแบก่อนนะไปไม่ได้บอกไม่ต้องให้เงิน ไม่ให้เงินแล้วยังไปอีกแล้วก็ไม่บอกอีกไม่ต้องนอนด้วยกันไม่ต้องนอนด้วยกัน เขานอนในห้องเรานอนข้างนอกตีสองกิโตเซอตู แม่นอกจอ <laughs> อย่าทักเขาอย่ากลัวแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวเลย หลังจากนั้นแหละสามารถที่จะตีได้วัดริบูฮมแต่แต่งากาอยู่แต่ตีที่ไหนตีที่นี่ตายามิชลิน มานาตายามิชลินตะปะนติงดิปงงติงติงติง นี่ตายามิชลิน นั่นบ่หรอนี่อิสลามสอนให้กับเรา